กองทัพเอกราชคะฉิ่นโจมตีเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบของกองทัพพม่า สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 25 ธันวาคม 2025 แหล่งข่าวคิทิตมีเดียของพม่าได้รายงานว่าในช่วงเช้าวันนี้ครับ กองทัพเอกราชคะฉิ่นได้ยืนยันว่าได้ทำการโจมตีเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบของกองทัพพม่าในเมืองมิจินาที่ฐานทัพอากาศในมิจินาไม่มีการรายงานว่าโจมตีด้วยอาวุธชนิดใดแต่ว่าผลจากการโจมตีนั้นทำให้เครื่องบินรบ K8 รวมทั้งเฮลิคอปเตอร์ MI-17 ของกองทัพพม่าได้รับความเสียหาย และระดับความเสียหายนั้นไม่มีการรายงานครับว่าได้รับความเสียหายมากหรือน้อย ตามการรายงานได้ระบุว่าในวันนี้กองทัพเอกราชคะฉิ่นได้มีการเปิดแนวรบทุกๆแนวรบในพื้นที่เมืองพะโมมีการเปิดฉากปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ในเมืองพะโมนั้นมีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นมา แต่ว่าในวันนี้กลับมามีการเปิดฉากปะทะกันอย่างหนักมากขึ้น ระหว่างกองทัพเอกราชคะฉิ่นและกองทัพพม่า กองทัพพม่ามักจะมีการส่งเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ออกจากฐานทัพอากาศในมิจินาไปยังพะโมและในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2025 นี้กองทัพเอกราชคะฉิ่นได้มีการสอยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่าร่วง2ลำโดยการใช้โดรน FPV การโจมตีดังกล่าวทำให้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่า2ลำถูกทำลาย นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2025 ครับ หลังจากที่กองทัพเอกราชคะฉิ่นและพันธมิตรได้ทำการโจมตีเฮลิคอปเตอร์2ลำของกองทัพพม่าบริเวณพื้นที่พะโมสำหรับฐานทัพอากาศของกองทัพพม่าที่อยู่ในมิจินานั้นเป็นฐานทัพอากาศที่สำคัญในการที่จะนำเครื่องบินไปทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายต่างๆในพื้นที่รัฐคะฉิ่นและพื้นที่ใกล้เคียงนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ครับสวัสดีครับ